สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆน่ารักทุกคนทุกท่านนะครับกับผมจะมานำเสนอเรื่อง การป้องกันโรคเอดส์นะครับกับผมนายชวัลวิทย์ ขวัญกลับนะครับ ผมจะมาเกริ่นนำก่อนนะครับโรคเอดส์นะครับ ในยุคปัจจุบันเกิดขึ้นได้ง่ายและพบเจอได้มากนะครับ เนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์หรือการไม่ป้องกันนะครับ หรือเกิดจากการใช้เข็มร่วมกันหรือ โรค แบบถ่ายเทจากแม่สู่ลูกนะครับ เนื้อหานะครับ โรคเอดส์จากเชื้อไวรัส HIV นะครับ ที่ทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อหรือป่วยง่ายจากโรคอื่น ๆ หรือถ่ายทอดมาจากแม่สู่ลูก ปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาด แต่สามารถควบคุมได้ จากยานะครับ ต้านไวรัสการป้องกันที่ดีที่สุดคือการ พฤติกรรมเสี่ยงอย่างปลอดภัยและตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะครับ ความหมายนะครับ โรคเอดส์ กลุ่ม อาการ ภูมิคุ้มกันเสื่อมที่เกิดขึ้นภายหลัง เป็นภาวะที่ระบบภูมิคุ้มกัน ของร่างกายถูกทำลายอย่างรุนแรงจากเชื้อไวรัส HIV นะครับ ส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถ ต่อสู้กับโรคหรือ โรคแทรกซ้อนได้ตามปกตินะครับ ความต้องการนะครับ 1. ความต้องการด้านการรักษาผู้ป่วยต้องการเข้าถึงการรักษาช่วยกันต้านไวรัสอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ เพื่อยืดอายุและคุณภาพชีวิตนะครับ ความต้องการด้านความรู้และการป้องกัน ประชาชนควรได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการป้องกันโรคเอดส์หรือหลีกเลี่ยงจากพฤติกรรมเสี่ยง ความต้องการด้าน การไม่ติด ตราหรือผู้ติดเชื้อ HIV นะครับ ต้องการการยอมรับความเข้าใจ และไม่ถูกเลือกปฏิบัติจากสังคมนะครับ ปัญหานะครับ การติดเชื้อยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีความรู้เรื่องการป้องกัน แต่ผู้ติดเชื้อใหม่หรือ ใหม่เพิ่มขึ้นทุกปีโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มเสี่ยง 2 ครับการขาดความรู้และ ความเข้าใจ ที่ถูกต้อง หลายคนยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการติดต่อของโรคเอดส์ทำให้เกิด ความกลัวและความรังเกียจ ผู้ติดเชื้อ 3. การเลือกปฏิบัติและ การติด ตราจากสังคม ผู้ติดเชื้อมักถูก เกิดกับจากสังคมที่ทำงานหรือการศึกษาส่งผลกระทบ ต่อสภาพจิตใจและสภาพชีวิตนะครับ การแก้ปัญหานะครับ ส่งเสริมความรู้และการป้องกัน 1จัดการกิจกรรมให้รู้ในโรงเรียนชุมชนหรือกลุ่มเสี่ยงรณรงค์ให้ใช้ถุงยางอนามัยและตรวจเชื้อ HIV เป็นประจำ 2นะครับการขยายบริการตรวจและการรักษาให้ทั่วถึง เพิ่มจุดบริการรักตรวจฟรีและยาต้านไวรัส ในทุกพื้นที่ สนับสนุนให้ผู้ติดเชื้อเข้ารักษาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สรุปนะครับโรคเอดส์ในปัจจุบัน เป็นปัญหา ทางสุขภาพที่รุนแรงและส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจและสังคม ผู้ติดเชื้อสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ หากได้รับการรักษาด้วย ยาต้านไวรัสนะครับ ต่อเนื่องและมีสังคมที่เข้าใจมีปัญหาสำคัญไม่ใช่แค่โรคแต่รวมถึงทัศนคติของผู้คน การรณรงค์เรื่องการป้องกันและการเข้าถึงบริการสาธารณสุขยังคงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับและอาจารย์ที่เคารพที่รับฟังถ้าผมมี ข้อผิดพลาดหรือ ตำหนิตรงไหน โปรดชี้แนะและ ตำหนิได้นะครับ ขอบคุณครับ